แม่พารวยนะครับตัวนี้ ท้องบิ๊กอุทัยแปดเดือน ความสูงแม่พารวยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า นี่นะครับ สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับควายงามดอนมะยม Channel นะครับวันนี้ก็จะพามาดูเด็กๆในคอกนะครับ แล้วก็บรรดาแม่พันธุ์ทั้งหลาย ของเรานะครับ โดยรอบๆคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะครับ เป็นการถ่ายชม ให้ได้รับชมกัน พี่น้องชาวพัฒนา นะครับ ตอนนี้ควายเผือกลูกแก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้าพญาควายเผือก อายุสองขวบกว่านะครับ อันนี้ควายสาวของเรานะครับ สูงพอๆกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆตัวนี้ แม่พารวยนะครับตัวนี้ ท้องบิ๊กอุทัยแปดเดือน ความสูงแม่พารวยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า นี่นะครับแม่พารวย แม่พารวยเป็นควายอุทัยนะครับ เหล่าเก่านี่แหละครับ วงเขาดี ลูกเขานะครับตัวเมีย อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ตัวนี้ลูกปังแปดริ้วนะครับของแม่เงิน นี่นะครับแม่เงินอุทัยนะครับ ของคอกดอนมะยมนะครับ ชื่อแม่ถุงเงิน ยามพักผ่อนครับตกเย็นก็เดี๋ยวปล่อย กินหญ้า ในทุ่งนา นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ ที่เราเลี้ยงที่พัก แหล่งพัก ตอนเที่ยง นะครับ นี่นะครับ นอนอยู่นั้นลูกปังแปดริ้วนะครับ อ่า อันนี้แม่พารวย ท้องบิ๊กอุทัยนะครับ แปดเดือนนี้แล้ว จะได้ลุ้นบิ๊กอุทัย พี่เขา ลูกสาวเขานอนอยู่ ข้างหน้า ลูกป่าปังนะครับลูกสาว อืม นี่นะครับแม่พารวย แม่พารวยถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใหญ่ อยู่ในคอกนี้นะครับ อันนี้แม่เงิน หลังเป็นกระดานเลยครับแม่เงิน วงเขาดี ใหญ่โคนเขาใหญ่ แม่มารวย ลูกสาวสายดาวเซพีนอนอยู่ข้างครับ นู้นแม่ ถุงทอง ท้องป๋าเงิน หกเดือน ทับจริงไว้นะครับ อ่า นี่ครับปังปอน ปอนลุกหน่อยลุก ลุกหน่อยลุก ลุกหน่อยค่ะ เออ นี่คือปังปอนนะครับ ลูกป๋าปังแปดริ้ว กับแม่เงินนะครับ ที่อยู่ ที่ยืนอยู่ข้างนี้ครับ แม่เงิน อ่าควายสี่เดือนนะครับ ปังปอนอายุสี่เดือน อนาคตไกลครับ ดูกันยาวๆ นี่นะครับ ปังปอน นี้ควายเผือกหน้าหล่อ ลูกแก้วฟ้า องเขาสวยนะครับ แข้งขาดี นี่นะครับ แม่ของ ลูกของแม่พารวยนะครับ ตัวเมีย นี่นะครับ ลูกของแม่พารวย อันนี้แม่มารวยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูควายเผือกหน้าหล่อ หน้าผากนูนสวย องเขาดี แข้งขาใหญ่ อ่า เล็บดี แข้งขาดีกระดูกใหญ่ ไว้หลังตรงนะครับ ไม่แอน อันนี้น้องดาวครับ น้องดาวสายดาวซีพีกับ แม่เขาชื่อแม่มารวยนะครับ นี่ครับแม่มารวยแม่ของน้องดาว สายดาวซีพี ที่นอนอยู่ติดกันก็ลูกของแม่เพิ่มครับ สายป๋าเงิน นี่ครับแม่ถุงทอง น้องป๋าเงินหกเดือนแล้วครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาชมกัน เล็กๆน้อยๆอัปเดตให้ชมกัน มีอะไรก็มาแบ่งปันกันชม ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ ช่องทางอื่นๆ แฟนเพจ นะครับ เอาไว้ รับดูรับชม ไว้พัฒนากันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ